อยากรู้ว่ารังไข่ข้างเดียวเนี่ยมีลูกได้หรือเปล่านะคะ
อืม
บอกมาว่าดิฉันอายุ 20 ปีค่ะ ยังน้อยอยู่เลยนะคะ
โอ้อายุน้อยนะคะ 20ปี
มีรังไข่ข้างเดียวค่ะ คุณหมอมีสิทธิ์มีลูกได้ไหมคะ
ค่ะ
ประจำเดือนก็มาไม่ปกติค่ะ บางที 3-4 เดือนก็มาทีหนึ่งนะคะ พอมาทีก็มาประมาณ 10 กว่าวันเลยค่ะ เคยผ่าตัดเนื้องอกออกตอนอายุ 13 ปี แล้วก็เคยท้องแต่ว่าหลุดตอนอายุครรภ์ได้ประมาณ 3-4 เดือน
รังไข่ข้างเดียวก็แสดงว่าเขาตัดไปข้างหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถูกตัดไปจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ค่ะ
รังไข่ส่วนใหญ่มีสองข้างนี่ถามว่าข้างเดียวพอไหมพอค่ะ
อยู่ได้
อืม
แล้วบางคนเข้าใจว่ารังไข่ข้างเดียวนี่มันจะตกเดือนเว้นเดือน
ครับ
ไม่ใช่ค่ะมันตกทุกเดือน
ข้างเดียวก็สามารถมีประจำเดือนได้ทุกเดือน
ใช่ค่ะที่เขามี
ครับ
ค่ะ
ประจำเดือน 3-4 เดือนต่อครั้งก็เป็นฮอร์โมนผิดปกติของเขาเองแต่ไม่เกี่ยวกับรังไข่ที่เหลือข้างเดียวฉะนั้นกรณีที่ข้างเดียวอย่าคิดว่าจะไม่มีลูก
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ไม่มีลูกอาจจะสาเหตุอย่างอื่นอย่างเช่นประจำเดือนมา
อยู่ได้
นานๆมาครั้งแสดงว่าฮอร์โมนไม่ปกติ
อือฮึ
ก็คือไข่ไม่ตก
ค่ะ
ครับ
หรือระบบฮอร์โมนของร่างกายซึ่งจริงๆตั้งแต่สมองนะคะส่งมาที่รังไข่นะคะอันนี้อาจจะผิดปกติไป
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เรามีรังไข่ข้างเดียว แต่ว่าไม่มีลูก
ค่ะ
เมื่อไหร่เข้าเกณฑ์ผู้มีบุตรยากก็คือแต่งงานกันอยู่กินกันสม่ำเสมอนอนด้วยกันวันเว้น2วันอย่างเงี้ยนะคะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่กันคนละประเทศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
1 ปีไม่ท้อง
ค่ะ
อาจจะต้องพบแพทย์เหมือนกันว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่อยากจะมีลูกนะคะอายุน้อยๆก็รอ1ปีไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
อืม ครับผม
ถ้ายังไม่มีลูกก็ไปตรวจหาสาเหตุนะคะ
อืม
ฝ่ายชายหาง่าย ตรวจอสุจิ
ครับ
นะคะก็รู้แล้วว่าอสุจิอ่อนหรือว่าไม่อ่อนแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องตรวจดูตั้งแต่
ค่ะ
เอาละเอียดหน่อย
ใช่ตั้งแต่ช่องคลอดปากมดลูกมดลูกปีกมดลูกสองข้างตีบตันไหมไข่ตกไหมก็
ค่ะ
ครับ
ตรวจละเอียดค่ะ
อืม
และก็ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับความเครียดและน้ำหนักตัว
อือฮึ
คือจะมีโรคที่น้ำหนักตัว
อืม
เยอะแล้วก็ทำให้ไข่ไม่ตก
ค่ะ อืม
ครับ
โรคนี้จะมีหน้ามัน มีสิวขนดกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขนมีหนวดมีเคราหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโรคเรียกว่า PCOS เจอเยอะค่ะ
ครับ
อืม
ในประเทศไทยนี่เจอเยอะพอสมควรนะคะฉะนั้นถ้าเราประจำเดือนนานๆมาครั้งเนี่ยแล้วก็เรามีลูกยากอาจต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาภาวะนี้ด้วยหรืออีกอันนึงโอ้ทุกอย่างก็ดูดีหมดเลยแต่
ค่ะ
ครับ
เครียด
อืม
นะคะปัจจุบันนี้ความเครียดนี่เป็นเรื่องสำคัญมากคือเราต้องจัดการกับความเครียดของตัวเอง
อืม
รักคืออะไร